Ep.101 หนีให้พ้นโลกหรือจะโปรดช่วยโลกดีนะ หนีโลกเพราะเบื่อโลก เบื่อเวียนว่ายแล้วเป็นอรหันต์ ดับเป็นก้อนหินทื่อๆเลยดีไหม หรือจะโปรดโลก โดยเพียรสร้างบารมีต่อเป็นโพธิสัตว์ดี แต่ก็ดูเป็นภาระติดกับดักแห่งการต้องการ เข้าพยายามโปรดเสียจริง ตัวอย่างเช่น พ่อครัวไม่ต้องพยายามปรุง เพียงโยนทุกอย่างลงก็เรียบร้อยแล้ว นั่นคือ I am cooking จงเป็นสิ่งนั้นเลย I am ไม่ต้องพยายามเป็น เมื่อจิตยังเบื่อก็ติดกับดักแห่งความกลัวอยู่นั่นเอง คือกลัวของละเอียด นั่นคือกลัวเวียนว่าย กลัวไม่บรรลุ กลัวไม่ถึงนิพพาน ยิ่งกลัวจึงยิ่งอยู่ ต้านผลักจะคงอยู่ ยอมรับเฝ้าดูจะหายไป โปรดอย่างอิสระคือไหลลื่น ตามธรรมจัดสรร เมื่อถึงคราวโปรดจงโปรด และทิ้งลง ทิ้งลง ตรงนั้นเพื่อไร้เยื่อใยแห่งกรรมโปรด คือ ว่างรองรับดับเป็นประธาน เมื่อสุขเต็มใจที่จะทำ จึงไม่รู้สึกต้องเป็นภาระแห่งการเข้าไปพยายามทำ เข้าไปโปรด เข้าไปเป็นภาระแห่งการโปรด คล้ายติดค้างคำสัญญาใดๆอีกเลย เมื่อหวังเอาบรรลุหวังเอานิพพานในอนาคตกาล จึงยิ่งห่างไกล นิพพานมากขึ้นเท่านั้น เพราะมันได้หลุดจิตแห่งการปัจจุบันไปเสียแล้ว ขอบคุณบทความนพอัศวะ วันที่ 4 สิงหาคม 2565